หมอออกมาเตือนอีกแล้วนะครับพ่อค้าแม่ค้าขายของกินทั้งหลายบางคนยังใช้ปากกาเมจิกมาเขียนบนถุง นะครับ นะอะไรล่ะน้ำเต้าหู้บ้างกับข้าวนะแกงน้ำพริกอะไรเงี้ยนะ ปลาย่าง <laughs> กะปิ ปลาร้าอะไรเงี้ยเขียนเอาไว้นะ บางร้านก็เขียนราคาไว้สิบบาทยี่สิบบาท นะน้ำเต้าหู้ก็อะไรอะหู้นม <laughs> อะไรพวกเนี้ยนะครับนะ นมสดเนี่ย สาคูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขียนกันไว้นะครับในถุง กลัว ลูกค้าไม่รู้หรือกลัวตัวเองไม่รู้ไม่รู้ นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มันก็มีข่าวนะว่าไอ้หมึกพวกนี้เนี่ยมันสามารถที่จะจางทะลุถุงพลาสติกพวกนี้เข้าไปปนเปื้อนในอาหารได้ นะครับเขาเตือนมาหลายทีแล้วนี่ก็ยังเตือนอยู่เพราะว่ายังมีแม่ค้ายังเขียนอยู่นะครับนี่ก็เรื่องนี้ นายแพทย์คณัฐ ครุฑกูลอายุรแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคหัวใจและเมตาบอลิซึมให้ความรู้ผ่าน เฟซบุ๊ก นะบอกว่าอันตรายเกี่ยวกับการใช้ปากกาเมจิกเขียนบนถุงร้อนโดยเขาระบุบอกว่า ทุกวันเนี่ยเรามักพบว่าภาชนะบรรจุอาหารไม่ว่าจะเป็นกล่องถุงหรือกระดาษห่ออาหารเนี่ยนะมักจะมีสีสันสดใสลวดลายพิมพ์ช่วยดึงดูดความสนใจของลูกค้าหรือบางร้านอาจจะมีการเขียนชื่อผู้สั่งอาหารด้วยปากกาเมจิกบนถุงร้อนหรือกล่องอาหารเพื่อช่วยจำคำสั่งซื้อ สิ่งเหล่านี้ดูเหมือนไม่มีพิษภัยนะแต่แต่หากหมึกพิมพ์หรือหมึกปากกาไม่เหมาะสมกับการสัมผัสอาหารโดยตรงก็อาจจะกลายเป็นแหล่งสะสมของสารเคมีอันตรายที่ส่งผลต่อสุขภาพได้ในระยะยาว มีหลายงานวิจัยในยุโรปและระดับสากลนะที่ตรวจพบว่าหมึกพิมพ์และกาวในบรรจุภัณฑ์อาหารบางชนิดมีสารเคมีที่จัดเป็นสารรบกวนฮอร์โมนนะครับตัวอย่างเช่น นะมีงานศึกษานะครับของมหาวิทยาลัยเขาพบสารเคมีจากหมึกพิมพ์และกาวกว่าร้อยชนิดในตัวอย่างอาหารหลากหลายประเภท นะครับนะเขารายงานเขาชี้บอกว่าสารเหล่านี้ สามารถรบกวนการทำงานของฮอร์โมนเพศหญิงอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมหากได้รับซ้ำเป็นระยะเวลานาน ตัวอย่างใกล้ตัวที่ควรระวังนะก็คือถุงร้อนใส่โจ๊กหรืออาหารตามสั่งนะ ที่ร้านเนี่ยเขาเขียนชื่อด้วยปากกาเมจิกถุงกระดาษห่อของทอดที่พิมพ์ลายหรือว่าโลโก้ของร้านกล่องกระดาษพิมพ์ลายด้านในที่สัมผัสอาหารโดยตรงแก้วหรือกล่องพลาสติกพิมพ์ลาย ที่นำมาใส่อาหารร้อนเมื่ออาหารมีความร้อนหรือมีความมันสารจากหมึกมันสามารถซึมเข้าสู่อาหารได้ง่ายและสะสมในร่างกายหากบริโภคเป็นประจำ เพื่อความปลอดภัยขอแนะนำให้หลีกเลี่ยงการอุ่นอาหารในถุงหรือกล่องที่มีการพิมพ์ลายด้านใน อย่าใช้ปากกาเมจิกเขียนบนถุง หรือภาชนะที่สัมผัสอาหารโดยตรง เลือกภาชนะที่ระบุว่าฟู้ดเกรดหรือเหมาะสำหรับไมโครเวฟ ใช้กระดาษห่ออาหารที่ไม่มีการพิมพ์ลายหรือเคลือบสี หมึกพิมพ์และสีบนภาชนะบรรจุอาหารแม้มีปริมาณสารเคมีเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าหากได้รับซ้ำๆโดยเฉพาะจากอาหารร้อนหรือมันเยิ้มเนี่ย สารเหล่านี้อาจสะสมในร่างกายและเพิ่มความเสี่ยงต่อมะเร็งเต้านมในระยะยาวได้ นะ เอาบรรดาพ่อค้าแม่ขายอาหารทั้งหลายนะครับ เลิกเขียน อ่า แล้วจะทำยังไงถึงจะช่วยจำได้นะ นะ บางร้านก็ใช้สติกเกอร์ เออ นะครับ นะ หรือไม่ก็แยกนะครับ แยกเป็นสัดเป็นส่วนไปอะไรแบบนี้เนาะ นะครับ อ่ะ ว่ากันไปนะ ช่วยกันดูช่วยกันแลก็แล้วกันนะครับ เรื่องอาหารการกินนะมันสำคัญเนาะ ทำสิ่งที่ดีๆให้ลูกค้านะครับ อ่า ลูกค้าก็ไม่ทิ้งหรอกนะ จะได้หากินได้ยาวๆนานๆนะเนาะ เช่นเดียวกันเนี่ยเราไปซื้อร้านอื่นเขากินนะ เออ ใช่ไหม เราก็อยากได้ความปลอดภัยอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ นะครับ